คันกระดกเลยครับคันนี้ นี่ครับ มาแล้วครับผม นี่ครับผมไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับผมโอ้ไซส์ดีครับ เล่นกินทีเผลอครับเนี่ย อย่างมากก็จะเป็นปลาสายขาวครับ วันนี้ก็มีมันหมูมา ก็จะมีเม็ดโฟมเม็ดเล็กครับผม เป็นตัวเกี่ยวเม็ดโฟมกับมันหมูครับส่วนมากก็จะใช้เม็ดโฟมนะครับนะนะ พอดีมันหมูมัน ติดมือมาครับ เหยื่อของเราก็เป็นเหยื่อ ชุดเดิมครับเป็น ลำบ่มครับผมลำบ่มน้ำกล้วยดองครับ ตรงนี้ก็จะประมาณ สองกิโลกว่าครับ ถุงใหญ่เลย นี่ครับ ก็เอามาสองถุงครับ ครับ สองถุงครับผม ถุงขาดครับผม <laughs> โอ้ เยอะเกิน ใส่เยอะเกินครับถุงขาดเลย ครับได้แล้วครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ก็ตกได้ทั้งวันนะครับผม ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็ใช้งานเป็นคัน ยู แอล ครับผมเป็นคัน เล็กๆเบียดอ่อนๆครับ คันความยาวก็อยู่ที่เมตรแปดสิบครับผมเบียดคันก็อยู่ที่สองขีดแปดครับผม เอ็นก็แปดปอนด์ครับนี่ เป็นเล็กๆครับ วันนี้ก็ใช้งานเป็นตะกร้อวิ่ง ตะกร้อวิ่งยาวครับ แล้วก็สองเซนครับผมตะกั่วยี่สิบกรัมครับ ตะกั่วนี้น่าจะประมาณสักสิบห้ากรัมครับนะมันอยู่ฝังอยู่ในตะกร้อครับผม มีลูกปัดแล้วก็มี เบ็ด ผูกท้ายสองดวงเป็นจินุ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด ค่ากันไปครับผม เรามาปั้นเหยื่อลงชุดแรกกันเลยครับ นี่ครับ ปั้นแรกเราก็จะใหญ่ๆนะครับเท่าลูกมะนาวนะครับผม เป็นเม็ดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมไปครับไปลงเหยื่อชุดแรกกันเลยครับ ลงเหยื่อชุดแรกกันเลยครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ รินๆลงมาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเบ็ดห้าคันเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายนิดนึงครับผม ก็ถือโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องnatam Fishingตลอดจนนานาที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับผม พบกับผมnatam Fishingอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็สำหรับ อี พี นี้ผมnatam ได้มีโอกาสมาออกหมายที่คลองกาหลงครับ คลองกาหลงจุดนี้ก็ มาตามพิกัดนานาที่ปักไว้ครับผมเป็นคลองเล็กๆครับคลองกาหลงสภาพอากาศวันนี้ก็ช่วงเช้าก็มีฝนตกลงมาครับคลองกาหลงหมายนี้ก็มาเป็น ครั้งที่สองนะครับหลังจากครั้งแรกนี่มา ไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับนี่วันนี้มาครั้งที่สองครับแต่ว่าเปลี่ยนจุดลงครับผมนี่ครับโอ้วัดไปวัดวัด นี่ครับ กำลังทักทายเพื่อนๆนานาปลาดึงแล้วครับนาวัดวัดให้ครับผม เป็นปลานิลครับ แนวตักก็บ่ได้ต่อสำนะดึงขึ้นได้ปะ โอ้โหนี่ครับนี่ครับปลาตัวแรกครับผมกำลังทักทายมามาไซส์สวยครับนี่ครับ นี่นะครับกำลังทักทายเพื่อนๆยังไม่เสร็จปลาตัวแรกกินเหยื่อแล้วครับให้นะวัดวัดให้ครับผมนี่ครับสภาพหมายเราก็จะประมาณนี้ครับช่วงเช้าก็ฝนตกลงมาครับผมนี่ช่วงสายๆน่าจะมีแดดครับผมเพราะว่าเริ่มสว่างมาแล้วครับผมทางทิศตะวันออก เมฆก็เริ่มจางไปแล้วครับตะวันก็เริ่มขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงครับ สภาพหมายเราก็แคบนิดนึงครับรถกระบะก็จอด แอบแอบริมถนนได้ครับผม มามอเตอร์ไซค์ก็ง่ายเลยครับมีที่จอดให้สะดวกสบายครับผม แถวนี้ไม่มีร้านค้าครับนะนะร่มก็ไม่มีถ้าออกหมายหมายนี้ก็ให้พกร่มมาด้วยครับเนี่ย ก็พกร่มมาด้วยครับผม สภาพหมายก็เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ น้ำขึ้นเยอะครับผม เป็นสภาพน้ำแดงครับนี่ครับ สภาพหมายเป็นคลองเล็กๆครับคลองไม่ใหญ่ นี่เบ็ดของเราลงอยู่นี้ครับ นี่เบ็ดของผมอันนี้ของนวัดครับผมมาด้วยกันสองคน นี่ครับ มากับนวัดครับผมเหมือนเดิม ทีมงานครับผมวันนี้ขาดไปคนหนึ่งครับ ก็โอเคครับ ก็สภาพหมายเราก็จะประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็มีเวลาทั้งวันนะครับเดี๋ยวเราก็มีมาเยอะอยู่ครับก็จะนั่งได้ถึงถึงบ่ายๆน่าจะ ถึงช่วงบ่ายแก่ๆนู่นเลยครับนะก็ไปรอติดตามกันนะครับจะมีปลานิลไซส์สวยๆไซส์โบโบมาฝากเพื่อนๆหรือเปล่าครับผมไปครับไปลุยกันเลยครับ คันกระดกเลยครับคันนี้ นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผมเป็นปลานิลไซส์ สวยอยู่ครับสามนิ้วครับผมครับ ก็ยังเป็นปลาไซส์เกลืออยู่ครับไซส์นี้ก็ใช้ได้ครับผม เก็บครับ ครับ มาแล้วครับผม น่าจะเป็นปลานิลครับอ้าปากมาแล้ว ก็ไซส์ เดียวกันนี่แหละครับเป็น ปลาไซส์สามนิ้วครับผม ไซส์สวยอยู่ครับปลาคลองขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอ้บอยู่ โอ้ <laughs> คางดำหน่อย เอาแล้ว เริ่มว่าเราวาดแล้ว ต้นหน่อยเอาเหลือไป ปลานิลครับตัวนี้โอ้ไซส์สวยครับผม โอ้ยวัดนาสิประกอบแนวตักเลยวะ นี่ นี่ครับผม ปลานิล ไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับผมนี่ ถือว่า นี่ครับ ไซส์คลอง ไซส์คลองไซส์นี้ก็ถือว่าไซส์ใหญ่แล้วครับผมนี่สี่นิ้วครับ เดี๋ยวเลยครับผม ปลาอะไรครับ โอ้ปลานิล ปลานิลไซส์แว้นครับผม ภาพอากาศก็ไม่มีแดดเลยครับวันนี้ ตัวเล็กลงเรื่อยครับผมปลานิล อยู่บนนอกคือเบาแท้ โอ้ <laughs> ปลานิล <laughs> นี่ครับ คางดำบ่เนี่ย โอ้ปลาหมอ <laughs> ปลาหมอโอ้โห ยาวคาดลาดครับนี่ ปลาหมอนาครับผม โอ้ คางดำ กินแรงมากครับคางดำตัวนี้ นะครับ <laughs> โอ้ใสดีครับ นี่ <laughs> เล่นกินทีเผลอครับเนี่ย ปลานิลตัวนี้ ไซส์ดีครับสามนิ้ว กินโดนมันหมูครับผมเกี่ยวมันหมูไว้ เพื่อนนะนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงครับผม สภาพอากาศก็ ครึ้มๆเนี่ยครับนี่ทางฝั่ง ฝั่งทิศตะวันตกก็มืดมาแล้วครับฝนตก เมื่อเช้าก็ฝนตกครับ สายๆมาก็ยังพอมีแดดครับแต่ก็ครึ้มๆครับผม ปลาก็พอได้วัดเรื่อยๆครับ วัดก็วัดมาเรื่อยๆครับประมาณก็จะเป็น ปลาตะเพียนไซส์เล็กๆครับ มากินเหยื่อเยอะมากครับปลาตะเพียน ก็ปลานิลไซส์โบโบก็ยัง ไม่มามาเข้าเหยื่อเราเลยครับผม สภาพอากาศก็มืดครึ้มมาแล้วครับ เมฆครึ้มดำทะมึนมาแล้วครับ ตกแน่นอนครับผมไม่เกินสิบนาทีครับ โอ้ตึงมือดีครับ ปลาอะไรเนาะ โอ้คางดำ <laughs> คางดำตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม ดึงอย่างแรงครับ ถ้าคางดำไซส์นี้โอเคเลยครับ อยู่บ่ล่ะ โอ้ ปลาตะเพียน <laughs> ปลากินห่างมากครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะเที่ยงแล้วครับสภาพอากาศก็ลมแรงมากครับผม เต็นท์เต็นท์นี่ลมพัดกระจุยกระจายเลยครับ คันเบ็ดก็ปลิวเลยครับผม ลมแรงมากครับช่วงนี้ นี่ครับผม วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีนะครับไม่มีแดดทั้งวันเลยครับผมแดดไม่มีเลยครับ มีแต่ลมกับอากาศครึ้มๆครับผมเหมือนฝนจะตกเลย
ครับสำหรับตัวนี้ก็ดึงอย่างแรงเลยครับก็ต้องขอโทษที่ระบบเสียงไม่ไม่ดังครับผมก็เลยมาพากย์สดเลยครับนะนะ ตัวนี้ดึงแรงครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นปลานิลครับแต่นวัดอยู่ข้างๆเขาบอกว่าเป็นปลาหมอคางดำเพราะนะนะเนี่ยหลุดครับ ก็ว่าจะยกขึ้นครับ ขนาดมีที่ตักข้างๆไม่ตักครับนะนะลั่นครับ <laughs> ก็เลยหลุดไปไม่เป็นไรครับปลาหมอคางดำตัวนี้นวัดบอกสวยๆอยู่ครับ ก็เอาใหม่ครับ
ครับเพื่อนๆนะนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง สิบนาทีครับผม สภาพอากาศก็ลมแรงมากครับช่วงบ่ายมานี่ปลานิลไม่กินเหยื่อเลยครับ สภาพสภาพหมายช่วงบ่ายส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนครับมากินเหยื่อช่วงบ่าย ปลานิลนี่เงียบเลยครับ ช่วงบ่ายไม่มี มาเข้าเหยื่อเลยครับโอ้โห สภาพอากาศไม่ดีครับวันนี้ ครับ ลมแรงมากครับอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนครับ สภาพหมายปลาก็กินเหยื่อยากหน่อยครับช่วงนี้ น้ำก็เป็นน้ำแดงครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกมา น้ำแดงมากครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็มีนานามากันปะปายครับผมนี่ครับ สภาพของก็มีที่ว่างเยอะครับวันอาทิตย์วันนี้ นี่ครับนะสภาพหมายของเราก็จะประมาณนี้ครับผมช่วงนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาทีครับ จะเก็บอุปกรณ์ กลับแล้วครับเหยื่อก็เหลือนิดหน่อยครับนี่เดี๋ยวแค่นี้ก็จะเอาทิ้งครับผม ก็ที่เหลือก็จะเก็บกลับบ้านครับปลาไม่ช่วงบ่ายไม่กินเหยื่อครับผม เก็บชุดนี้ก็จะลงเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับ เรามาดูผลงาน โดยรวมกันครับผม ส่วนมากก็จะเป็นปลาสายขาวครับ ได้ปลานิลมาไม่กี่ตัวเองครับ ปลานิลเนี่ยนับนับตัวได้เลยครับ ครับผม ปลานิลก็ไซส์ฝ่ามือไซส์สามนิ้วสี่นิ้วครับผมส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนครับ ก็โอเคครับก็ ผลงานก็ปลาจะเข้าช่วงเช้าครับหมายนี้ปลาเข้าช่วงเช้าแป๊บเดียวครับปลานิลช่วงบ่ายๆสายๆมาก็เป็นปลาตะเพียนครับก็จะเข้าตัวครับผมใช้เวลาแค่ครึ่งวันครับพอแล้วครับที่เหลือเอาเวลาไปพักผ่อนครับผมนะครับอยากจะมาลองก็มาตามพิกัดได้เลยครับโอเคครับท้ายนี้ผมก็ขอ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ช่อง natam Fishing จนจบนะครับ ก็สำหรับท้ายนี้ก็ขอขอฝากนะนะที่ติดตามก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมมี ข้อมูลมีคำแนะนำติชมกันได้ครับเปิดโอกาสให้ รับชมติชมกันได้เต็มที่ครับสำหรับช่องนี้โอเคครับอันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ